ครับทุกท่านครับวันนี้เราจะ ชิมมาม่า
แล้วทำไม
เอ้ยไม่ใช่ชิมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่ว่ามันต้องมี
แล้วทำไมต้องเอาทีแรกมันอ๋อมันเป็นไงนั่นเหรอ
มันจะต้องมีอะไรนะรถใช่ไหมไหนรุนย่องแยกให้เขาดูสิมันมีรถอะไรบ้าง รถมอไซค์รถกระบะรถไม่ใช่
ถ้าเป็นเทปหน้าเราจะมีรถไฟหุ้มเกราะนะครับ
คือกล้องกูก็เอาตรงไว้แล้วแต่มึงก็ไปย้ายให้กูปรับไป รถสี่รถนี้ นะครับเดี๋ยวไปทำกันอันนี้ เมนูแรกเขาบอกว่าให้เอารถนี้เจอกับรถนี้ ต้มโค้งกับต้มเลี้ยวเนี่ยนะฮะ
ต้มไม่ใช่ ต้มยำกุ้งน้ำข้นอ๋อนี่ของมาม่า
แต่ผมทำเองว่าให้คุณภูเบศรออย่างเดียวเพราะว่าถ้าภูเบศทำ4 ชั่วโมงเสร็จครับทุกท่านครับ
ใครบอก4 ชั่วโมงพรุ่งนี้นู่น
เนี่ยกูจะแกะทีละตัวเนี่ยมันก็อืดนะมึงก็ไม่
แล้วกรรไกรไม่มีด้วย
ก็ไม่เตรียมอะไรกันมาแล้วซ่อมก็ไม่เอามา
มันไม่มีบอกแล้วเมื่อกี้ไม่ฟังอ่ะ
ตะเกียบก็ได้
ไม่มี <laughs> พันมีตะเกียบที่ไหนเล่า
ใจเย็น
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ใจเย็นอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
โหรสชาติสุดยอดมากครับ
ยังไม่ได้กิน
เรายังไม่ได้ยินนะ เอาช้อนที่ไม่มีประโยชน์เดี๋ยวเอามาให้คนกูช่วยคน
เชิญนะตามสบาย
เวทชิมก่อนผมเลย
มาเป็นผมก่อนนะ
มัน มีปัญหาอะไรล่ะคุณ
คุณเจ้าของรายการคุณต้องชิมก่อนนะให้ผมทำไม
คุณชิมก่อนเลยครับเป็นยังไงแล้วรีวิวเลย
ให้ตายเถอะ
สุดยอดมากเลย
ยังไม่ได้กิน
ไปกินซะสิ ชิมนี่คือการชิมดูนะแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยรสนี้มันอร่อยจริงไหม
นะ
เอาแต่ตอนนั้นกินเข้าไปแล้ว เป็นไงบ้าง
ไม่น่าเชื่อครับ
เป็นไง
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวต้มมันต้มโค้งกับต้มไม่รวมกัน
ไหนขอดูชิม นะชิมนะลองชิมตัวดู
อ้วกว่าให้ ย้ำอีกครั้งนะครับ ชิม นี่คือการชิม
คุณเบนก็พูดเกินไปเปรี้ยว
ทำไม
เปรี้ยวมากเลยนะทุกท่านครับ
ว้า ก็บอกแล้วมันต้มไอ้
ให้กี่คะแนนครับรถนี้สองรถนี้
เต็ม 10เหรอ ไอสัตว์เอาไป6เปรี้ยวชิบหายเลยเอาอันอื่นมา
เอาแต่
มึงไม่ต้องยุ่งกล้องมึงอยู่เฉยๆแล้วเขาทำเอง
เชิญเลยครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็น
นี่เป็นอะไรอันนี้เอาทิ้งไปเลย
ทงคตสึราเมงกับรสหมูสับต้มยำนะครับไม่คิดว่าหยิบอันนี้มา <laughs> มันแพลบมาเจอกับเปรี้ยว
ไม่ต้องพูด แกช่วยกูก็ได้
อย่าเลยเกรงว่าจะนาน พูดวายแปลกๆ
กูบอกให้แกะมาก่อนเอาช้อนมาสิโอ้ยรายการเหี้ยอะไรเนี่ย
ให้กี่คะแนนครับ
ยังไม่ได้ชิม
ยัง
ตัวนี้ออก
แหมนั่งกล้องอยู่บทบาทด้วย มนุษย์
คน
หน้าตาก็ไม่น่ากินแล้วอ่ะ มามึงชิมก่อนเลย
อีกแล้วครับท่าน
เอามึงชิมก่อนเลย เป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้กิน
เอากินนะสิ
จะเล่นทุกชามไหมเนี่ย
ใครก็ได้ไอสัตว์เดี๋ยวกูให้200มาตัดหูฟังมันออกเนี่ย
ผมตัดให้นะมีกรรไกร
เป็นไงบ้างครับท่านครับ
รู้สึกเศร้าใจกับรสนี้เล็กน้อย
กูเศร้าใจหูฟัง เป็นไงรสชาติดีมีประโยชน์
ก็คือด้วยความที่ว่ามันต่างกันเยอะเลยอะสองรสนี้
ถ้าเป็นไง
มันก็จะเป็นมันก็ไม่มันเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวรู้สึก ไม่รู้
คุณหิวเลยครับ
น่าจะใช่ฮะ ก็ดูจากเวลาที่ถ่ายมันก็เที่ยงกว่าไปแล้ว
ว่านี่อร่อยกว่าไอ้นู่น
อ้าวแล้วกัน
รสนี้ให้กี่คะแนนครับรสนี้
กับ
6.5
6.5เอาไป4คะแนน
โอ้ย
แปลกว่ารอบนี้เราสลับกันนะ
เอามา เอาไปไหนกูจะเอาช้อน เอาช้อนก็ได้ช้อนมันก็ได้ช้อนไม่เอาละช้อนไม่เอาละ เอาช้อนมันก็ได้ครั้งที่4เอาช้อนมันก็ได้
อ่า รสต่อไปนะครับ
ครั้งที่5ช้อนมันก็ได้ อันนี้เป็นรส เบนซ์แล้วก็
ไม่ใช่
มึงจะหมุนไปทางไหนมึงให้เขาดูเงี้ย
ก็มันเขียนยังไงเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห
ก็มึงงงเงี้ยมึงให้เขาดูยังไงเนี่ย ยำยำกับยำยำรสซุกี้แล้วก็ รส ทะเลน้ำมันข้น
ต้มยำทะเลหม้อไฟอ่ะเรียบร้อยไปละ
เราไป
โอ้โห
มึงทำนี้ตั้งนานก็จบแล้ว
แกะไม่มีเยื่อใยเลย
ปูดเฮ้ยเอาซองนั้นมาใส่นี่ด้วยเปิดฝาออกเร็วๆๆๆตามซองหนึ่งหมดเวลาระเบิดตุ่ม
มารายการอะไรวะ
ไว้บวงง่วงนอนครับเลย
อ๋อนี่ชื่อรายการเหรอ เปลี่ยนก็เปลี่ยนเร็วยัง
โอ้โหแล้วเส้นอะไรเนี่ยเรียกว่าพยาธิ
มาม่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่
นะครับแล้วก็นี่ก็คือส่วนหนึ่งของ eosinophil นะฮะ กูเห็นว่าเพิ่มชิมก่อนเหมือนเดิมอ่ะเป็นไงบ้าง
หน่วยกล้าตายครับ
ชิม
เขา
อุ้ยวายขอบคุณมาก
ฮะ
เขารำคาญหูฟังตัวเองเถอะ
วันนี้น่าจะอร่อยนะ
เป็นไงฮะเป็นไง
ไม่เร็วนะนี้
ฮะ
อันนี้ดี
ชิมก่อน
อ๋อคุณหิว <laughs> คุณหิวคุณหิวอีกแล้วเหรอฮะ
ใช่ ใช่แล้วดูทรงแล้วเขาหิว
เป็นไงครับชาตินี้
นี่อร่อยกว่า
อันนี้
อร่อยกว่าอันแรก
อันแรกนี่คือคุณไม่อร่อยเลยมันเปรี้ยวใช่ไหม
อร่อยกว่าอันแรกมันเปรี้ยว
ผมชอบอันแรก
แล้วก็อร่อยกว่าที่สอง
แต่อันนี้เห็นด้วยว่าอร่อย
อันนี้เอาไป7
เอาไป 7.5
คะแนนดีนะ
เอาอันสุดท้ายมา
อ้าว โบ๊ะเข้าให้
อ่ะ อันนี้เครื่องปรุงนี่ใส่หมดแล้วใช่ไหม
ครับ
เอาละครับทุกท่าน
เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วครับอันนี้
อ๋อ โอเค
<laughs> ตลกอีกแล้วนะฮะ
มีอะไรแล้วก็เลยคุณ present เลยคุณ present ไปเลยมีอะไร
จะเอาหาทำไม
แล้วรสชาติครับอันนี้
ครับอันนี้นะครับเป็นรสต้มยำมันกุ้งนะครับของควิกกับมาม่ารสเย็นตาโฟต้มยำหม้อไฟอะไรสักอย่างนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
อันนี้กรรมวิธีการปรุง
เรามันนัวกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าโอ้โหเราเหลืออันนี้ไว้
เดี๋ยวก่อน ต้องละเอียดนะครับไม่งั้น
ตอนนี้นี่มีทั้งมีผู้ชมด้วยนะ
ฆาตกรรมเครื่องปรุง
อะไรนะฮะ
มีผู้ชมนะฮะ
นะครับผู้ชมหน้าสลอนเลยหาทางจะเข้ามาในนี้ให้ได้
นั่ง นั่งนั่งรอนะผู้ชมนั่งรออยู่นะ
ไปท่านผู้ชม อ่ะนี่ก็มี เอา
ไม่ให้เกียรติโต๊ะทาสีใหม่เลย
ให้เกียรติแล้วก็ไม่เช็ด อันนี้เย็นตาโฟเหรอ
เย็นตาโฟกับ
เย็นตาโฟ
ต้มไอ้อะไรต้มยำมันกุ้ง
อย่างมันกุ้ง
รวมแล้วก็เป็น
กุ้งเป็นกุ้งอะไรเป็นกุ้งมังกรกุ้งกุลากุ้งเต้นกุ้งอะไร
กุ้งจากสมุทรสาครครับ
อ๋อเหี้ยแล้วไง อ่ะชิมก่อนโอ้โหช้อนไม่น่าชิมเลยเอานี่เอาไป เป็นยังไงบ้างคุณเวท
ยังไม่ได้กิน
อ๋อ
รีบร้อนนะครับคุณเนี่ย เสียงเกลียดเสียงสาวมาก
เป็นไง
เปรี้ยวแต่ว่าแต่ไม่เท่าอันแรก
ฮะ
แต่ก็ยังชอบอยู่นะ
ลองดู
ยังรู้สึกชื่นชอบอยู่
ผมว่ารสชาติเนี่ยนะ
ยังโอ้โหมันจิบ
แหมเมื่อกี้ทะเลาะอิ่มแล้วสิท่า
ยิ่งกว่าชาอูหลงนี่จิบโอ้โหบทจะกินเยอะก็ครึ่งชาม
โอ้โหนี่เขาโอ้โหหิวจัด
นะครับ
อ่า
เปรี้ยวแต่ไม่เท่าอันแรก
บอกเลยครับเปรี้ยวแต่ว่ามันไม่เท่าอันแรก
เอาไป 6.5 เหมือนเดิม
เป็นไงครับ
มึงให้เท่าไหร่
อันนี้ผมกินผมอร่อยก็เอาไป7ครับ
อืม
บอกมันก็อร่อยแหละแต่คนชอบเปรี้ยวมันก็เปรี้ยวไงแต่ถ้าคน
<laughs> แต่ว่าแบบ
ชอบแบบแปลกๆมันก็ต้องอันนี้
อันนี้คือรสชาติ
แต่ถ้าชอบแบบเคสุดผมว่าอันนี้ไม่เปรี้ยวเกินไม่นี่อันนี้เค็มเกิน
ส่วนนี้
ไม่ต้องถามถึงความเค็มเพราะว่ามาม่าเนี่ยมันโซเดียมสูงอยู่แล้วมันเค็มอยู่แล้ว
มัน เค็มอยู่แล้ว แล้วโดยเฉพาะ2ห่อรวมด้วย
ใช่ โอเควันนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับผมเดี๋ยวผมมานะครับโทรหาหมอแป๊บนึง
ทำไม
ไปตรวจก่อนไตมาหรือยัง
วันนี้ ลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าว่าไงมึงเอาเลยกูเป็นมึงลาเลย
อ้าว
เออ
เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะหาซื้อมาม่าอะไรมากินกันเดี๋ยวก็ต้องลองติดตามดูนะครับ
อืม
รับรองว่าสนุกแหละมั้งสนุกแหละติดตามดูครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหที่เขาหิวเนี่ย เสื้อที่ขายไหมครับเสื้อ
<laughs> โปรโมทเสื้อเข้ามา
มันเด็ดไปแล้วมึงจะกิน